สวัสดีค่ะ จงคนภูเวียงค่ะ มื้อนี้ออกมาล่าเห็ดมื้อนี้อากาศดีค่ะบ่มีหมอก ค่ะนี่พอเห็ดกลุ่มหนึ่งมาเก็บกันเลยบ่เสียเวลา <laughs> นะคะ มาเก็บกันเลย โอ้ยประเดิมค่ะเพื่อนๆมื้อนี้เอากรรไกรมาตัดพร้อม <laughs> ไปฮอดบ้านจังบ่เมื่อย
เออมันใจตัดอะมันจะ
นี่ค่ะ สวยไหม
เนี่ย
งามมากเลย แต่จริงๆแล้วดอกเล็กๆอะมันอร่อยกว่านะ
อืมดอกใหญ่เหนียว
อ่า ขามันยังเหนียวเลย
อืม
สวย
โอ้โหกรรไกรก็เนาะคือเจ้าของเลย
โอ้ยเอามา เอามาทำไมอันใหญ่ เกะกะ
อือหื
<laughs> นิ้วมือเข้าได้อยู่แล้ว
ออันน้อยหนึ่ง
ฮะ
อันน้อยคือเจ้าของเลยนะ
<laughs>
กรรไกรก็เนาะ
อันใหญ่ก็มีแต่ไม่เอา
เออก็โอ้ยเห็ดผึ้งทราย
มันอันนี้ มันใหญ่แล้วมันเกะกะ น้ำหนักก็เยอะด้วย อืม น้ำอยู่ข้างใต้ มื้อนี้มันหมานเด้อค่ะเด้อ โอ้ยสิมานั่งตัดอยู่จั่งซี้เสียเวลาพอดี บ่ไปฮอดไสแล้วข่อยมื้อนี้ <laughs>
ใจเย็นเย็น
ฟ้าวเนาะ <laughs> เวลาหน่อย <laughs>
ใจเย็นเย็นสู้
เข้าป่ายามใดหิวข้าวยามนั้น เออ เข้าป่าทีไรหิวข้าวทุกทีเลยฉัน เบื่อ อยู่บ้านไม่หิวเลย
เราว่าขนมปังมากิน
ได้เดินออกกำลังหน่อยอะหิวแหละ โอ้ย เก็บก่อนดีกว่า วันนี้ก็มากับเพื่อนสาวเหมือนเดิม ไม่รู้เขามองเห็นหรือเปล่า นี่ค่ะ สวยๆ
เห็นมีคนถามหาน้องโอ๊คด้วย
เออ
โอ๊คเป็นหนุ่มแล้วโอ๊คไม่เข้าป่าเลยอะ
อืม
ชวนก็ไม่มา
เออ คุณแม่ไปตอบให้หน่อยดิ เข้าไปตอบให้หน่อย โอ๊กเป็นหนุ่มแล้ว โอ๊กไม่เข้าป่าแล้วค่ะ
อาย
อืม แกบอกแกอาย ตอนเป็นเด็ก โอ้โห เจียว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 
อืมเข้าแต่ป่า
<laughs> เข้าป่าอย่างเดียว
เอ้า ตรงนี้เป็นตรงที่เรามากันแล้วนี่เนาะเนี่ยเพราะเราตัดเห็ดผึ้งไว้เนี่ยวันนั้นมันยังไม่มีเลยตรงเนี้ย
ใช่ อืม นั่นมันโตไวมากเลย
เออสองวันเอง สองวันเองขึ้นมา
นี่ค่ะ สวยๆเลย ถ้าเก็บจั่งสี่ซ่าต่อ แค่แต่แต่ดึงเอาดึงเอารถ พ่อเห็ดมะนาวค่ะเพื่อนๆ <coughs> อุ้ยบาน สงสัยข้างในสินอนกินแล้วแหละ แล้วเบิ่งดอกหน่อย แต่อันล่างยากๆกันนะ เนี่ยค่ะ พาเบิ่งก่อน ข้างในมันเป็นจังได อุ้ยนอนกิน แต่ดอกใหญ่งามงามค่ะ เห็นบ่ค่ะ มันเป็นนอนกินเนื้อข้างในแล้วเนี่ยค่ะ มันก็บ่เป็นแต่เอา บ่เป็นแต่กิน <laughs> ได้ดอกนี้ดอกเดียว เห็ดผึ้งทรายค่ะ อืม นี่ อันนี้ผึ้งอะไรเนาะ อันนี้โอ้ยไม่ใช่ผึ้งทรายนะเนี่ย นี่ เห็ดผึ้งก็มา <laughs> เห็ดผึ้งไม่ใช่เห็ด เอ้า ดอกร่วง <laughs> หัวขาด
ไม่ใช่ผึ้งทรายเห็ดผึ้ง
เออเนี่ย ก็มีมันอยู่กับผึ้งทรายแหละ ดอกหลุดเลยค่ะ นี่อีกดอกหนึ่ง โอ้ย ดอกกระจิ๋วหนึ่งเน่าบ่นอเนาะ เดี๋ยวปาดเบิ่งจักหน่อย หืมเก็บใส่ถุงแยกต่างหาก ผึ้งทรายนะคะ อันนี้บานแล้ว ขาขึ้นหยาบเลย ตัวอันนี้อยู่ข้างใน เอ้า <laughs> หลุดเบิดห้างเลย อืม เดี๋ยวหาถุงใส่ค่ะ อืม ถึกฝนก็ออกอีกเห็ด ก็แต่ถ้าหามันบ่ทันได้หนาวมันก็ออกเรื่อยๆ <laughs> หัวหลุด นี่ค่ะ โอ้มื้อนี้พ่อแต่เห็ดผึ้งอันนี้ เห็ดผึ้งทรายอีกแล้ว ทั้งไหนอีก นี่ค่ะมันออกอีก โอ้ยตัวนี้ <laughs> ตัวทากก็มาจองแล้ว อีกอันหนึ่ง อืมบ่งามว่ะ อันนี้ดอกล้น อันนี้ โอ้ยอันมันบานตัวนี้ โอ้ นี่ก็ดอกไปแล้ว นะคะ โอ้ ออกเป็นหมู่เลยเว้ย เห็นไหมคะ ออกเป็นหมู่เลย เอาแตะดอกสิเลย
เรามองเห็นดอกเดียวออกเป็นหมู่เลย
เออ ออกเป็นหมู่เลย เอาแต่ดอกน้อยๆ นี่อ่อนดี ถ้าดอกบานก็ ไม่ค่อยอยากเอาค่ะ ดอกสีมันจังอ่อน ขานก็อ่อน นี่ค่ะ สวยๆ <laughs> เบิ่งค่ะเพื่อนๆ <laughs> อยู่เทิงโพน <laughs> เห็ดโพน เห็ดโพน <laughs> เกิดอยู่เทิงโพนเฉยเลย เนี่ยค่ะ <laughs> นี่ โอ้ย เป็นห้อยดอกลน สงสัยถึงไหมมั้งหัน นะคะ เดี๋ยวเก็บ เกิดอยู่เทิงโพนวะนี่แม่ว้ายมึงดู ดอกเล็กดอกน้อย โอ้ยเบิ่ง เก็บกองไว้กัน ตัดขาไปพร้อม เสียเวลามันตัดขานี่แหละ นี่ ค่ะ สวยๆเลย อืม ขดอยู่ใต้ดินนะ ขึ้นบ่ได้ เนี่ยดอกมันหาย เนี่ย ขดอยู่ ถุงมือกับเบิดค่ะ ขอน้ำมูข้างหนึ่ง สวยเนาะ โอ้ย โทรศัพท์ เดี๋ยวจังโทรกลับค่ะ เก็บเห็ดอยู่ <laughs> ใครโทรมาตอนนี้บ่ว่างรับสายเด้อ <laughs> เก็บเห็ดอยู่ เดี๋ยวสิโทรกลับ อ้าวมันหัก อืม กำลังสวย นี่เลย โอ้ย อ้อมโพนมีวะเนาะเนาะ เดี๋ยวจังย่างอ้อมเบิ่งค่ะ นี่ค่ะได้หยิบหนึ่งประมาณเนี้ยสวยๆเลยจ้ะ อ๋อ นี่ค่ะ งามๆเลยจ้ะเพื่อนๆ กล่องมัวบ่ปูนี่ เบิ่งคือยังกล่องมัวเดี๋ยวเบิ่งกัน นี่ค่ะ งามๆเลยค่ะ มื้อนี้เขามาเก็บ มา มา มาอันย่างต่อหม่องอัน หม่องที่ย่างบ่สุดมื้อนั้นล่ะ <laughs> มื้อที่ข่อยถ่ายทอดสดนะคะ พากันมาย่าง เออ มันก็มีเห็ดอะ มาย่างต่อให้มันรู้ว่ามันมีเห็ดอีกบ่ เงียบๆค่ะข้างในป่า เงียบสนิท พยายามเก็บให้มันสวยๆ <laughs> อืม เออ โอ้ยนู่นนะมีอีก โอ้ยนู่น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 มีอีกค่ะเพื่อนๆ เก็บตรงนี้กัน ดอกบานแล้วก็มีตัวเอง เรามาเจอกลุ่มอีกแล้ว ไปตัดขาที่บ้านเหมือนเดิม <laughs> ไม่มีเวลาตัดแล้ว นี่ไปไว้จะเก็บเที่ยวหน้า สวยมากเลย เอาขี้หญ้ากลับบ้านที่เก่าละมื้อนี้ มานั่งตัดเสียเวลาค่ะ นั่นได้ เราเหลือดอกเล็กไว้เยอะนะ อุ้ยนู่นข้างบนนู่นอีก ดอกเล็กๆเราไม่เอา ตายแล้ว เจอกลุ่มเห็ดอีกแล้ว ฮะ <laughs> บอกว่าเจอกลุ่มเห็ดอีกแล้ว เอาหญ้ากลับบ้านเหมือนเดิม เออ ไม่มีเวลาตัด <laughs> ช้า นี่ แต่ดอกสวยๆ อืม วันนั้นเราเราเราไม่เรามาไม่ถึงไง มันก็เลยโต <laughs> เนาะก็ดีนะ เนี่ยมันเริ่มโต เรามาไม่ถึง เดี๋ยววันเสาร์มาเก็บอีกค่ะ หาหมูมาเพิ่ม ดอกน้อยๆเยอะแยะเลยมึงดู โอ้ยมันเน่าติ มีไปเบิด ไม่นี่คอยทิมดอกน้อยไว้หลายอยู่ค่ะเพื่อนๆ เพราะว่าเดี๋ยววันเสาร์มาเก็บอีกก็ให้มันใหญ่พอดี วันนี้วันพฤหัสบ่ นี่ค่ะดอกน้อยๆเยอะแยะเลย มีไปเรื่อยๆยังดอกหน่อยอยู่ มันมีนะแต่มันยังดอกเล็กอยู่
อืมดอกไม่โตอ่ะ ดอกกำลังแบบ หมก
อืม ลาบเห็ด เอาไปทำลาบ เราสิได้ไปร้านไทยดอก ร้านไทยเขาน่าจะมีของแล้วนะตอนนี้ มีผักมีอะไรแล้วมั้ง วันนี้วันพฤหัสเนาะ
จะมีเหรอเพราะว่ามันฝนมาวันอังคาร
เอาเหรอ โอ้ยมันจะขายดีขนาดนั้นเลยเหรอ
ว่าจะเหลืออะไรบ้าง
มันต้องเหลือมั่งแหละ นะอู้ดอกน้อยๆบ้างเพื่อนๆอู้เสีย อู้ยออกไปนู่นเลยนู่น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  ไปนู่นเลย บ่ได้ถ่ายทอดสดดอกมื้อนี้ กล้องมันอั่นบ่ชัด <laughs> ถ่ายแล้วกล้องบ่ชัดทรมานคนเบิ่ง จริงๆแล้วมันถ่ายทอดสดทางไอ้ กล้อง โกโปร ก็ได้เด้ ต้องลองเบิ่ง มันคงสิเสียเวลาเฮ็ดจักหน่อย ลางเที่ยอินเทอร์เน็ตมันก็บ่พอเนาะ เนี่ยค่ะ โอ้อันนี้มันกินเบิด อืมดอกน้อยอยู่ นี่อากาศดีอยู่บ่มีหมอกมีหมอกตอนเช้า สายมามันจาง บ่คือมื้อนั้น มื้อนั้นหมอกหนาตึ๊บยันค่ำเลย เบิดมื้อ เนี่ยน้ำหญ้าเสียมันเก็บยาก เป็นหญ้าซุเนี่ย นี่ค่ะ สวยๆเลย สิพยายามบ่เว้าหลายเด้อ <laughs> อย่ารำคาญ อู้ยเพื่อนเพื่อน <laughs> พยายามสิพยายามสิบ่เว้าหลายเด้อนะ <laughs> เห็นแล้วก็สะออน <laughs> ว่าสิบ่เว้าหลาย ให้ท่วงหน่อยเด้อจั่งใดก็ได้ <laughs> สวย โอ้ยเอาไว้นี่ก่อน เบิ่งค่ะ <laughs> ดอกกำลังงามเลยค่ะ กำลังสวย นี่เก็บเอาแต่ดอกง่ายๆนี่แหละ มื้อนี้เก็บไปให้เพิ่นค่ะ เพิ่นสั่งโลหนึ่ง ก็สิหาเอาแต่ดอกใหญ่ๆล่ะ <laughs> นี่บานสวยๆเลยนี่ เห็นบ่คะ <laughs> ถ่ายรูปในดอกเว้ย สีแบบนี้เนาะ งามแฮงพี่น้องเอ้ย ขากระกอบไปเบิดสมอง จับมองใดก็ได้ <laughs> ขายาวมาก อืมดู ดอกอีหยังก็กินหมดแล้ว นะคะ กรอบหมดแล้ว เนี่ยมันออกเป็นกระจุกเลย ดูดิ ขามันก็ยาวด้วย อืม สวยให้บ้างเนี่ยพี่น้อง โอ้ อันเป็นอัน โอ้ย ห้อยอันนั้นมากวนมัน อันนี้ ห้อยแมงจอมัน อืม เนี่ยมันสิดอกไงอยู่ด้วยนี่ ว่าดอกตุ่มมันก็ยังอันนี้เลย เนี่ย มัน เจอไหม โอ้ หมูใหญ่ไหม น้อยเกิน นี่ค่ะ งามมากเลยค่ะ
พอเจออย่างนี้มันก็
อืมดูสิสวย
กำลังใจ กำลังใจที่สุด โอ้
อืม กรอบมากเลย
เนี่ย โคตรกรอบ
สวย
เก็บแรงไม่ได้
แต่เราเก็บไม่ค่อยสวยมันจะหัก
เก็บแรงไม่ได้เลยอ่ะ
อืม
อืม
อุ้ยเบิ่งเนี่ย
มันกรอบนะ
เน่ายังวันนี้ แต่เราเก็บให้ตัวเองก็ได้นะ
ไม่เอา
มัน เสียดายอะมันสวยอยู่
โอ้โหคุณหญิง
<laughs>
ก็แบ่งกันสิคะตอนตัวเองเจอตัวเองยังเรียกเราเก็บเลย
เรา เจอเราไม่สวยขนาดนี้
ไม่เอา
<laughs>
เราก็ เอาไปเลย
อืม
แบ่งกันนะคะเราแบ่งกัน
มันจะ มันจะขึ้นราไหมเนี่ยขาวๆเนี่ย
เอาเอาเท่าที่เอาได้เนาะ
ไอ้ที่ขาวๆเนี่ยมันเชื้อราไหม
เราคิดว่านะ
รอ
หรือเปล่าหรือว่ามันทับกันบางทีมันทับกันมันก็ไม่ใช่นะบางทีเห็ดมันทับกันมันก็ไม่โดนแบบ
มันไม่โดนแดดเนี่ย
เออ ถ้าลามันต้องขึ้น
มันก็เลยเป็นขาวๆ
อีกอย่าง เดี๋ยวเราถ่ายรูปนะ ถ่ายรูปแล้วเผื่อจะเอาให้ตัวเองเอง
อืม ไม่ค่อยแน่ใจเนาะ ดูด้านหลังมัน เอาแต่ที่มันสวยๆแล้วกัน เพราะเราต้องเอาไป ตากแห้ง อืม โอ้ยยุงอะไรมาตอนนี้ นี่อีกกลุ่มหนึ่งค่ะ แบตยังก็สิเบิดไว้แท้ ไม่ค่อยได้ถ่ายปานใด <laughs> กล้องตัวนี้เบิด เอ้ยแบตเบิดไว้ไว้ ดอกกำลังสวยเลย อืม โอ้ยดอกใหญ่แฮงพุ่นน่ะ อืม นี่โอ้ย ยามสิบ่เก็บให้มันมุน
คนใจไม่เย็นทำอะไรก็ออกมาไม่ดี
ใช่
พยายามถ่ายนะพอเอามาดูไม่ยังหัวไง
สวยมากจ้ะ
ลบไปแล้ว
ฮะ
มือเราอ่ะตาเรากับ
สองดอกนี่ โอ้ย สองดอก ได้อยู่ <laughs> ได้อยู่ ได้อยู่ อืมค่ะ พ่อเทละยอม <laughs> เออ พ่อเทละหม่องละสองสามดอก หม่องละ สี่ห้าดอก ถ้ามันพอดูๆกะพอเก็บอยู่ เนี่ยค่ะ นี่ดอกน้อยมันได้เนี่ย <laughs> ดอกใหญ่ดอกบักใหญ่ เลยล่ะ เบิ่งค่ะ อยู่ใต้ก่ออันนี้เพื่อ ทางนี้บ่ทันมีไผมาดอกเบิ่งท่าทาง อืม ค่ะอยู่ใกล้ถนนคนสิย่างดุ คนสิเลาะดุ อันนี้ตุข่อยเข้ามาเลิกจักหน่อย อืมเห็ดมันกรอบดีให้มึงดู กรอบแบบ เนี่ยค่ะอู้ย มันกระจุกเลย เห็นบ่คะ ดอกก็หัก เดี๋ยวบ่เห็น <laughs> โอ้ยตรงนี้ หักเบิด เก็บเห็ดบ่งาม ไปเลือกเอาเลย เนี่ย มีดอกเล็กๆ เห็นบ่คะ เล็กๆน้อยๆพุ่นน่ะ ไปทางพุ่น